สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ lastyle เออนี่อยากพูดเอ่อซอชอช้างให้มันชัดมากอะค่ะแต่ว่ามันก็ได้แค่นี้นะคะเดี๋ยวหนูจะฝึกไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้หนูจะมาพูดถึงชนเผ่าละเวนหรือว่าชนเผ่ายารุนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นชนเผ่าของหนูเองที่อยู่ภาคใต้สุดของประเทศลาวนะคะ วันนี้หนูจะขอบรรยายเป็นภาษาไทยนะคะ เนื่องจากมีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกหลายคนเป็นคนไทยส่วนมากนะคะ อันนี้หนูขออนุญาตพูดเป็นภาษาไทยละกันค่ะ ซึ่งถ้าไปค้นหาว่าชนเผ่ายารุจะไม่มีนะคะในในอินเทอร์เน็ตอะไรประมาณนี้ มันจะไม่มีแล้วมันจะไม่ขึ้น มันจะขึ้นเป็นส่วนมากมันจะขึ้นว่าชนเผ่ายะ เอ้ย ชนเผ่าละเวนนะคะ เพราะว่าเขายังใช้ชื่อเดิมอยู่ในอินเทอร์เน็ต เพราะว่าเมื่อก่อนเขาแบบยังมีการเล่าๆเนาะว่าชนเผ่ายะเวเอ่อละเวนยังไม่ได้เปลี่ยนตอนนั้นเขาก็ส่วนมากจะเจอแต่ว่าชนเผ่าละเวนนะคะ อืม อันนี้หนูก็ไปศึกษามาประมาณนึง และก็เป็นชนเผ่าเกิดหนูก็บางทีถ้าพูดผิดอะไรก็ขอโทษขออภัยนะคะ อันนี้รู้มาคร่าวๆ เพราะว่าหนูเป็นชนเผ่ายูรุรุ่นใหม่ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยรู้มากเท่าไหร่นะคะ ก็รู้ประมาณหนึ่งนั่นแหละ วันนี้หนูจะมาเล่าถึงชนเผ่าละเวนหรือว่าชนเผ่ายารุในประเทศลาวนะคะ ซึ่งชนเผ่านี้อาศัยอยู่ที่ห่างไกลและรักษาประเพณีมาหลายร้อยปี หากทุกคนอยากฟังเดี๋ยวหนูวันนี้หนูจะมาเล่าให้ทุกคนฟัง แล้วก็อันนี้หนูจะหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตบ้าง แล้วก็จะมาเล่าชีวิตประจำวันว่าทำอะไรบ้างที่หนูเคยอ่าใส่มานะคะ อันนี้ในนี้เขาจะบอกว่าเผ่าละเวนเป็นหนึ่งในกลุ่มชาติพันธุ์ดั้งเดิมในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะในพื้นที่แขวงเซกองและจำปาสัก แต่ว่าเดี๋ยวนี้มีที่อัตตปือด้วยนะคะ มีเมืองโขงก็มีบ้างเล็กเล็กระยอยกันไปนะคะ ส่วนภาคใต้สี่แขวงภาคใต้นี่ก็คือจะมีชนเผ่าละเวนหรือว่าชนเผ่ายารุกวมเยอะกว่านะคะ ส่วนที่จะมีชนเผ่าละเวนหรือว่าชนเผ่ายารุเนี่ยก็คือแขวงจำปาสักค่ะจะมีเยอะสุด ส่วนรองๆมาก็จะเป็นแขวงอัตตปือเท่าที่รู้มานะคะ ถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ อันนี้ก็จะอ่านคร่าวๆในนี้นะคะ ตะวันออกเฉียงใต้ของลาว รากฐานของชนเผ่านี้มีความเชื่อมโยงกับกลุ่มมอญขแมร์ใช่ อันนี้มีการเชื่อมโยงเกี่ยวกับมอญขแมร์ค่ะ แล้วก็ขอมด้วยอะไรประมาณนี้ เท่าที่แบบฟังรุ่นพ่อรุ่น ปู่ตาปู่ย่าตายายเขาเล่ามานะคะ เราจะมีแบบว่า อ่าเชื้อสายขอมอะไรประมาณนี้มอญขแมร์ปนเปกันไปนะคะ ซึ่งเป็นชนเผ่าที่เก่าแก่ที่สุด กลุ่มหนึ่งในภูมิ ภูมิภาคชาวละเวนมีวิถีชีวิตที่ผูกพันกับธรรมชาติ พวกเขาอาศัยอยู่ในป่าทำเกษตรกรรม และพึ่งพาทรัพยากรธรรมชาติในการดำรงชีวิตอย่างใกล้ชิด ใช่ค่ะ ส่วนมากอ่าเผ่าเราจะ ดำรงชีวิตใน พื้นที่ธรรมชาตินะคะ เราจะ อ่า พึ่งพาธรรมชาติมากกว่าค่ะ เพราะว่าไม่ว่าจะ ทำมาหากินหาของป่าของอะไรประมาณนี้มาทำกินนะคะ เราก็จะทำอาหารแบบว่าดั้งเดิมอะค่ะ แบบพื้นบ้านมากเลยค่ะ ส่วนอาหารพื้นบ้านของเราก็จะมีแจ่วผักอีคูนะคะ ส่วนอันนี้ภาษาไทย เอ้ย ภาษาไทยไม่มีผักอีคูนะคะ มันผักอีคูเนี่ยคล้ายๆกับว่า อืม คล้ายๆกับ ต้นหอมอะค่ะทุกคน แต่ว่าใบมันจะเล็กกว่านั้น เล็ก เล็กมากเลยค่ะ มันจะยาวอะค่ะทุกคน เดี๋ยวไว้หนูกลับบ้านเดี๋ยวหนูจะถ่ายให้ดูนะคะ ว่าผักอีคูมันเป็นประมาณไหน ส่วนที่บ้านหนูก็จะกินแจ่วผักอีคู ถ้าแจ่วปลาแดกนี่จะเป็นลาวแท้ๆชนเผ่าละลาว เอ้ย ชนเผ่าลาว อ่า คนลาวค่ะ ส่วนชนเผ่าหนูก็คือจะกินแจ่วผักอีคูแจ่วมักเลนจั่งซี้ มักเลนก็คือ อ่า อะไรเนาะ tomato อะ มักเลนคืออิหยังวะ หนูจำภาษาไทยไม่ได้อะ เดี๋ยวค่อยมาตอบนะคะ มักเลนคืออิหยังวะ <laughs> ลืมภาษาไทยมักเลนนะคะ มักเลน เนี่ยแบบนี้มันก็ลืมอะค่ะทุกคน อืม แล้วก็อาหารที่สองก็จะเป็น แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้นี่แบบก็คือแบบรวมๆเลยนะคะทุกคน แบบจะใส่ผักนู่นนั่นนี่ ผักนู่นนั่นนี่นะคะ เราจะใส่แบบเยอะมากเลย แล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวหนูกลับไปถามแม่อีกทีนะคะ เพราะว่านานๆทีจะได้โทรหาพ่อแม่ค่ะ เพราะเนื่องจากที่บ้าน <laughs> ยังไม่พ่อแม่ยังไม่มีโทรศัพท์นะคะ แล้วก็อาศัยแบบว่ายืมคนข้างบ้านหรือว่าลูกหลาน บางทีลูกหลานก็ไปเรียนที่อื่นอะไรประมาณนี้ก็ อืม ก็คือแบบไม่ได้โทรนานๆจะโทรหากันค่ะ บางทีก็ได้คุยแบบแป๊บเดียว แป๊บเดียวแล้วหนูก็มีงานหรือไม่ เพราะว่าเวลามันไม่ตรงกันน่ะค่ะ แบบเขาว่างหนูไม่ว่าง แบบหนูว่างเขาไม่ว่างอะไรประมาณนี้อะค่ะ อืม วัฒนธรรมของชนเผ่าละเวนมีความเกี่ยวพันกับธรรมชาติ อืม และ เชื่อในวิญญาณ ชาวละเวนเชื่อในการบูชาผีฟ้าและวิญญาณของบรรพบุรุษ พิธีกรรมที่สำคัญเช่น พิธีบูชาวิญญาณหรือการขอฝนในช่วงฤดูเก็บเกี่ยว เป็นสิ่งที่สืบทอดมาหลายชั่วอายุคน นอกจากนี้การเต้นรำและเครื่องแต่งกายที่มีสีสันลวดลายเป็นเอกลักษณ์ มี เอ่ย ไม่ใช่ ก็สะท้อนถึงความงดงามและภูมิปัญญาที่สืบต่อกันมา อันนี้หนูก็อยากเห็นชุดแบบว่าชนเผ่าแต่ดั้งเดิมอะค่ะ หนูไม่รู้ว่าเขาใช้ชุดอะไร แต่หนูมีรูปที่บ้านนะคะ เดี๋ยวเอาไว้แบบถ้าได้กลับบ้านหนูจะถ่ายให้ทุกคนดูว่ามันเป็นประมาณไหนนะคะทุกคน หนูก็อยากเห็นเหมือนกัน ส่วนมากก็จะเป็นเสื้อแบบเสื้อแบบรุ่นใหม่ใหม่แบบนี้แหละค่ะ อุ๊ย เสื้อหลุด ขอโทษทีค่ะ <laughs> เสื้อหลุดได้ไง ส่วนมากก็จะเป็นแบบเสื้อลายเก่าๆ แล้วก็เป็นผ้าซิ่นนะคะ ซิ่นแบบซิ่นไหมอะค่ะ ซิ่นไหมตีนเล็กๆอะไรประมาณนี้ แล้วก็จะใส่ถึง อ่า ถึงอะไรนะ ถึงตาตุ่มอะค่ะ จะใส่แบบยาวเลยถึงตาตุ่มอะไรชุดประมาณนี้ เดี๋ยวเอาไว้หนูกลับบ้านหนูจะหารูปที่แบบว่าพ่อกับแม่นะคะ สมัยเป็นสาวๆ หรือว่าสมัยปู่ปู่ย่าตายาย แต่ส่วนมากสมัยปู่ย่าตายายเนี่ย รูปภาพจะไม่มีแล้วนะคะ เพราะว่าไปกับสงครามเมื่อนั้นเมื่อก่อนแล้ว <laughs> ไม่ค่อยจะมีรูปภาพเท่าไหร่นะคะ และต่อมาชาวละเวนยังคงรักษา เอ้ย หนูลืมพูดถึง อ่า พิธีกรรมส่วนชนเผ่ายารุเมื่อก่อนเขาจะยังไม่เมื่อก่อนยังศาสนาพุทธยังไม่เผยแพร่ถึงชนเผ่าเราก็เราก็จะเชื่อถือ อ่า เกี่ยวกับศาสนาผีอะไรประมาณนี้นะคะ บูชาผีสางนางไม้อะไรประมาณนั้นนะคะ เราก็จะบูชาหรือว่าขอพรจากผีสางนางไม้อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีพิธีกรรมต่างๆนะคะ แบบเป็นของชนเผ่ายารุแท้ๆเขาสืบทอดต่อกันมารุ่นสู่รุ่นนั่นเองนะคะ ใช่ ซึ่งก็จะมีหมอพรด้วยอะไรประมาณนั้นนะคะทุกคน เดี๋ยวไว้กลับบ้านแล้วจะถ่ายให้ทุกคนดูอีกที <laughs> อันนี้ก็จะเล่าแบบคร่าวๆไว้ก่อนนะคะ ชาวชาวชาว หนูพูดชออันนี้ไม่ได้นะ ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ถ้าพูดไม่ชัดขอโทษทีค่ะ หนูพยายามพูดให้ชัดอยู่ ชาวละเวนยังคงรักษาการทำเกษตร แบบดั้งเดิม ส่วนใหญ่พวกเขาปลูกข้าวไร่และพึ่งพาทรัพยากรจากป่าทั้งการล่าสัตว์และหาของป่ามาใช้ประโยชน์ การทำเกษตรแบบนี้ถือว่าเป็นรากฐานที่สำคัญในการดำรงชีวิตของพวกเขา ซึ่งยังคงเชื่อมโยงกับธรรมชาติอย่างใกล้ชิด แม้ว่าโลกภายนอกจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วใช่ค่ะ เราจะแบบว่าที่บ้านหนูจะทำแบบไร่แบบผสมผสานนะคะ ไม่ว่าจะแบบฤดูไหนก็เราก็ปลูกผักนู่นนั่นนี่เยอะแยะนะคะ เพื่อแบบว่าเอามาทำกินอ่าให้มันเขาเรียกว่าอะไรให้มันพอเพียงสำหรับครอบครัวของเรา แต่ว่าที่เผ่าของเรามันจะเอ้ยที่เผ่าเผ่าของเราจะเป็นแบบครอบครัวใหญ่ๆนะคะ มีลูกก็ประมาณโหรุ่นรุ่นปู่ย่าตายายนี่คือแบบมีลูกเยอะมากเลยนะคะ มีลูกประมาณสูงสุดนี่สิบห้าคนเลยค่ะ โอ้โหหนูรู้ว่าในบ้านของหนูมีคนหนึ่งนะคะ ที่แบบว่าเขามีลูกถึงสิบห้าคน หนูก็ตกใจโอ้โหเขามีลูกดกขนาดนั้นเลย เมื่อก่อนเขาแบบว่านิยมมีลูกกันเยอะค่ะ เพราะว่าอะไรก็ไม่รู้เขามีนิยมมีลูกกันเยอะ ถ้าเมื่อก่อนคนที่จะเอาลูกเยอะๆเนี่ยก็คือแบบว่าคนที่พอมีพอกิน โอ้ยเสียงขอโทษขออนุญาตกินน้ำนะคะ พอดีว่าเวลาพูดเยอะนี่เจ็บคอเลยค่ะ ส่วนอ่าปู่ย่าของหนูนี่ก็จะมีลูกประมาณแปดคนนะคะ ถ้าไม่ไม่ไม่รวมกับอ่าคนที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะ ก็คือแบบมีเยอะแปดเก้าคนเลยค่ะ อืมแม่ของหนูก็จะเป็นลูกกลางๆอะไรประมาณนี้ แม่ของหนูของหนูก็อายุประมาณห้าสิบสองนั่นเองนะคะทุกคน <coughs> แต่ว่ายังสวยอยู่เลยค่ะ <laughs> อันนี้มาพูดถึงการดำรงชีวิตของชนเผ่าอะไรก็จะประมาณนี้นะคะ อาศัยธรรมชาติเป็นหลักนั่นเอง <coughs> เราก็จะไปหาปูหาปลาตามน้ำลำธารอะไรประมาณนี้นะ ก็คือจะมีซ่อนนะคะ สวิง แต่ภาษาลาวเรียกสวิงนะคะ ภาษาไทยเรียกอะไรก็ไม่รู้อะที่แบบเขาเอาไปเขาหนูเคยทำคลิปมาแล้ว ที่หนูไปซ่อนปลานะคะ ทุกคนสามารถไปตามที่นู่นได้นะคะ เอ้ย ล่าส่วนจะล่าสัตว์ก็จะเป็นพวก เมื่อก่อนนะคะมันมีแบบว่าอุดมสมบูรณ์มาก มันยังไม่ได้สูญพันธุ์ถึงขนาดนี้ เมื่อก่อนก็อาศัยล่าสัตว์ล่าสัตว์ นั่นก็คือล่ากวาง กวางอะไรประมาณนี้ แล้วก็หมูป่านะคะทุกคน ใช่ แล้วก็นก พวกนกอะไรประมาณนี้ก็จะไปหาล่ากัน แล้วก็นกกระรอก เมื่อก่อนแบบว่ามันมีเยอะมากเลยนะคะ กระรอก หนู หนูป่าอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะแบบว่าปลูกข้าวเป็นไร่นะคะ ไม่ใช่นา เราจะปลูกไร่ตามบริเวณ บริเวณแบบว่าเลียบภูเขาอะไรประมาณนี้นะคะ เราจะปลูกข้าว อาชีพหลักของเผ่าเราก็คือการปลูกกาแฟค่ะ กาแฟนั่นเองนะคะ ปลูกกาแฟ ปลูกชา แต่ว่าบ้านหนู บ้านหนูไม่ได้ปลูก ไม่ได้ปลูกชานะคะ อ่า จะส่วนมากจะปลูกกาแฟนั่นเองนะคะ เราจะปลูกกาแฟเป็นอาชีพหลักของครอบครัวเลยนะคะ และต่อมาในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ชุมชนละเวนได้เผชิญกับความเปลี่ยนแปลงมากมาย ไม่ว่าจะเป็นภาคการพัฒนาถนนหนทาง การศึกษาหรือเทคโนโลยีที่เข้ามาในหมู่บ้าน แม้ว่าชาวละเวนจะยังคงรักษาวัฒนธรรมและประเพณีของตน แต่ก็ต้องปรับตัวต่อความเปลี่ยนแปลงในยุคปัจจุบัน เพื่อให้สามารถอยู่รอดในสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลง ใช่ ทั้งที่อย่างที่ทุกคนรู้นะคะว่าโลกสมัยปัจจุบันมันมีการเปลี่ยนแปลง เราก็เปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย แต่ว่ามันอาจจะแบบเราอาจจะติดแบบว่าอาศัยธรรมชาตินิดนึง แล้วก็เมื่อก่อนยังไม่มีไฟฟ้าใช้เราก็จะ เราก็จะใช้ตะเกียงนะคะทุกคน ตะเกียง แต่ว่าพอมีไฟฟ้าอะไรมาเข้าถึง ส่วนมากเมื่อก่อนอะนะ หนูจะเล่าให้ฟัง เมื่อก่อนคนที่ใช้ไฟฟ้าได้นี่ต้องแบบเป็นครอบครัวที่มีฐานะพอประมาณนึง ซึ่งครอบครัวหนูก็ใช้ อ่า ได้ใช้ไฟฟ้าประมาณหนูตอนอายุ ห้าหก ขวบประมาณนี้แหละค่ะทุกคน ใช่ คนอื่นก็คือแบบว่าคนที่มีฐานะเขาก็จะได้ใช้ไฟฟ้าก่อนใช่ไหมคะ ใช่ เขาจะเอาไฟฟ้าเข้าแต่ละบ้านแต่ละบ้านก่อน ใช่ เขาก็จะได้ใช้ไฟฟ้าก่อน ส่วนพวกหนูรู้สึกว่าตอนนั้นก็เป็นครอบครัวไม่ได้จนไม่ได้รวย เป็นครอบครัวปานกลางก็พอมีพอกินนะคะ ส่วนมากเราจะเป็นไป เอาเราจะเอาหลังจาก เอ่อ ก่อนที่เราจะใช้ไฟฟ้าจากที่เราเขื่อนอะไรประมาณนี้ เราก็จะไปทำไดอะค่ะ เขาเรียกว่าไดน้ำอะ เรียกว่าไดน้ำ ถ้าหนูพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ เมื่อก่อนอะแบบว่าเราต้องไปทำความสะอาดตรงไดเพื่อแบบว่าเราจะได้ดูหนัง ก็คือเมื่อก่อนเป็นทีวีที่ หนูเรียกไม่ถูกเหมือนกันนะคะทุกคน หนูต้องไปศึกษาเพิ่มเกี่ยวกับชนเผ่าของหนูและแล้วล่ะ แต่ว่าอันนี้จะขอมาเล่าคร่าวๆให้ทุกคนได้ฟังนะคะ แต่ว่าคร่าวๆของหนูก็คือ กวมหลายนาทีเติบค่ะ <laughs> เลอะเสียงเริ่มไม่มีแล้วเจ็บคอ ไม่เคยพูดเยอะขนาดนี้เลย และนี่ก็คือเรื่องราวของชนเผ่าละเวน อันนี้เขาหนูเอาตาม ChatGPT นะคะ ไปถาม ChatGPT มาก็มันมีความตรงหนูก็เลยแบบว่าเอาใน ChatGPT บ้าง แล้วก็มาเล่าตามที่แบบหนูเผชิญมาในอดีตบ้าง อะไรประมาณนี้ประสบการณ์ของหนู แต่อาจมันจะอาจไม่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคน เพราะว่าหนูเองก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ แต่ว่าหนูจะศึกษาและก็ถามพ่อแม่แล้วก็ถามยายนะคะ จะถามยาย แต่ว่ายายหนูอายุ เอ้ย หนูจะบอกว่ายายหนูอะแข็งแรงมากเลยค่ะ อายุ เก้าสิบแปด ปียังแบบว่าไปเสียหญ้าไปถอนหญ้าเก็บกาแฟเอง อย่างแบบว่าแข็งแรงมากเลยค่ะ คนรุ่นก่อนเนี่ย คนรุ่นเก่าแบบว่าแข็งแรงมากเลยอะ ตอนนี้ก็จะเข้า หนึ่งร้อย ปีแล้วนะคะ หนูมานี่ สองสาม ปีแล้ว ตอนนั้นหนู หนูอยู่ลาว อืม ยายหนูอายุ ยี่สิบ เออ ยี่สิบ ว่าสั้นขอโทษค่ะ อายุ เก้าสิบแปด ปี อันนี้ก็จะเข้าร้อยแล้วนะคะทุกคน ก็คือแบบว่าหนูอยากเห็นตอนเขาเป็นสาวมากเลย แต่ว่าไม่มีรูปอะค่ะทุกคน ก็คือแบบมันก็ตกเหียเสียหายจากสงครามนั่นแหละเนาะ อืม ใช่ ตกเสีย ตกเหียเสียหายในสงคราม หนูอยากเห็นตอนยายหนูเป็นสาวมากเลย ขนาดตอนแบบว่าอายุตอนนี้ยังสวยอะ แต่หนูอยากเห็นตอนสาวจะสวยขนาดไหนนะคะ แต่ว่าหนูก็ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ย่าเลย <laughs> หนูอาจจะติดอะไรมา หนู พ่อแม่หนูอาจจะแบบว่าให้พี่ชายพี่สาวหมดไปแล้ว มันก็เลยเหลือให้หนูได้แค่นี้ <laughs> นะคะทุกคน อืม และหนูพูดถึงไหนแล้วเนี่ย และหนูก็จะพูดแบบไปเรื่อยๆนะคะ และเรื่องราวของชนเผ่าละเวนที่เราได้นำเสนอในวันนี้ หวังว่าทุกคนจะได้รับรู้และเข้าใจถึงวิธีและวัฒนธรรมของวัฒนธรรมของชนเผ่ายารุ หรือว่าลาเวนั่นเองนะคะ หากทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ถ้าหนูพูดไม่รู้เรื่องก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวหนูจะไปหาความรู้มาเพิ่มเติมนะคะ ส่วนรู้คร่าวๆก็แค่นี้ค่ะ นี่หนูไปหาข้อมูลใน ChatGPT มา แล้ววันหน้าหนูจะเอาภาพมาประกอบนะคะ ตอนนี้แค่จะมาเอามาเล่า มาเล่าเรื่องๆเป็นประมาณนี้ ถ้าหนูเล่าไม่แบบว่า เล่าแบบข้ามวรรคข้ามตอนก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะทุกคน คือไม่เคยแบบเล่าอะไรยาวประมาณนี้ <laughs> อันนี้ก็จะเอาใน ChatGPT แล้วก็มาพูดเองประมาณนี้ หนูเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าพอรู้ แต่ว่าพูดออกมาไม่ได้อะค่ะทุกคน ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน หนูพอรู้ หนูเข้าใจเอง แต่ว่าไม่ ไม่สามารถถ่ายทอดให้ทุกคนได้รับรู้อะ คนที่มีความรู้ พระพุทธเจ้าบอกว่ามีคนที่แบบว่ามีความรู้สองประเภท ก็คือคนที่แบบสามารถถ่ายทอดให้คนอื่นรับรู้ได้ แต่หนูอะเป็นคนที่ถ่ายทอดให้คนอื่นรับรู้ไม่ได้เลยค่ะ อืม ไม่ได้จริงๆ แต่จะพยายามฝึกฝนเรื่อยๆนะคะผม และสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ บ๊ายบาย